สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะฮั่งเส็ง VIP นะคะ เช้าบ่ายวันที่ 10 มกราคม 2565 นะคะ ก่อนคำนวณคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เสียงยังไม่กลับมานะคะ พี่น้องเป็นหวัดนะคะ แต่ว่าก็อยากคำนวณให้นะคะ พี่น้องจะเสียงเบานิดนึงนะคะ พี่น้องดึงมากนะคะ เด่นรอบเช้าใจให้เด่น 7 และ 0 บนมา 7 9 5 ล่าง 57 นะคะ ข้อเด่น 7 ข้อคู่ 7 5 5 7 เด่นบ่ายนะคะ จะให้เด่น 6 และ 4 บนมา 9 9 0 ล่างมา 8 4 นะคะ เด่นมา 4 คู่ 4 8 ใจจงมาให้มันออกค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันที่ 9 เรามาดูวันที่ 10 ต่อนะคะ วันที่ 10 นะคะ เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ 6 และ 4 ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 6 1 6 8 6 5 6 9 6 7 6 4 นะคะ 4 นะคะพี่น้อง 48 41 47 49 45 43 ค่ะ เด่นบ่ายนะคะ เด่นบ่ายอยู่ที่ 1 และ 8 1 นะคะ 16 19 10 14 13 18 ค่ะ 8 นะคะ 84 89 80 86 83 87นะคะพี่น้องคะ ขออีก18นะคะ85นะคะ ประมาณนี้นะคะ เอาพี่น้องเขียนไปบ่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ6410นะคะ 61 64 6418นะคะพี่น้องใจว่าผิดนะคะ68 4นะคะ48 41รอบบ่ายนะคะ18 14 16 8นะคะ84 86นะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันคือเลข8และเลข3เบิ้ลประจำวันนั้น33นะคะพี่น้อง แล้วแต่ FC ทุกท่านจะชอบนะคะชอบก็ตาม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ